มีปัญหาเรื่องปลายประสาทอักเสบ เกิดขึ้นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ครับ
จากตรงนี้นะคะพอดี เกิดจากที่มือนะคะ คนขยัน ใช้ในการเช็ดกระจกคือช่วงนั้นเป็นช่วงของงานกีฬานะคะ
ครับ
นี่กระจกเจ็ดสิบห้าตู้ก็เช็ดด้วยความวันนี้มันเหมือนกับลักษณะที่มัน
ก็คือเช็ดตู้กระจก
ใช่ค่ะ
ทั่วไปอ่าฮะแล้ว
ค่ะเช็ดกระจกประกอบแร่ดาบน้ำพีอะค่ะ อันนี้
เออ
ให้เป็นของที่ระลึกในงานกีฬาเยาวชนนะคะ
อ๋อครับครับ อืม
ที่จากตรงนั้นมันก็เกิดอาการ มันเมื่อยทั้งสองข้างอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้มันก็เหมือนไม่เอ๊ะมันเป็นอะไรแล้วเริ่มชา
อืม
ชานะก็ชาทั้งปลาย ปลายโคนประสาทนี่ค่ะทั้งทั้งสองข้าง
ปลายนิ้ว
ปลายนิ้วนะคะก็โคนนิ้วค่ะไม่ใช่ปลายโคนนะคะค่ะ
อ่าโคนนิ้ว อ่าฮะ
แล้วก็มีรู้สึกปวดทรมานนะคะเวลานอนนะคะต้องใช้มือเนี่ยขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็ ลำบากมากคือมันปวดมันปวดที่กระดูกนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ
ปวดด้วยไม่มีความรู้สึกด้วย
ปวดด้วย ใช่ค่ะ
เอ๊ะไม่มีความรู้สึกมันก็ไม่น่าปวดนะฮะ
มัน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 ชาค่ะคุณ
อ๋อมันเหมือนชาชาแต่ปวด
มามันชาค่ะ ปวดค่ะ
อ่าฮะ
นอนไม่ได้เลยค่ะต้องทานยาแก้ปวด
ตอนนั้นคือทานยาแก้ปวด
ค่ะ
ไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
แล้วแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรฮะ
คุณหมอบอกว่าปลายประสาทอักเสบนะคะ ปลายประสาท
อืม
คุณหมอ ไปทาน ไปพบที่คลินิกอยู่ หนึ่งเดือนเต็มนะคะคุณหมอบอกว่าปลายประสาทมันอักเสบคุณจะต้องผ่าตัดจากตรงนั้นก็มีความคิดว่า ไม่ได้นะอยู่ดีเราเพื่อนๆก็เลยบอกอย่าผ่าเลยลองไปนวดซิแผนโบราณไปแล้วค่ะคุณต้น
อืม อืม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 
นวด วันต่อวันนะคะเพื่อแล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้แช่ให้แช่มือด้วยน้ำอุ่นทั้งเช้าทั้งเย็น
ครับ เอามือเนี้ยแช่น้ำอุ่นจะช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
จะคลายก็ไม่หายอีก
ชาระดับไหนฮะหมายถึงว่าหยิกรู้สึกไหม
มันมันไม่รู้สึกอะค่ะมันเจ็บอะค่ะมันมันมันลักษณะมันมันมันเจ็บ มันชาแล้วมันเจ็บมันบอกไม่ถูกอะค่ะ
เหมือนมันแป๊บแป๊บจิ๊ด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 เหมือนมีมีเข็มมาจิ้ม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 อยู่ที่ปลายนิ้วหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
อาจารย์ครับสาเหตุของระบบปลายประสาทอักเสบนี่เกิด เกิดจากอะไรฮะ
คิดว่าน่าจะเกิดจากการทำงานนะนะฮะ คือมันใช้งานหนักเกินไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยตึงไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะรู้สึกปวดกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การที่กล้ามเนื้อตึงอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เลือดไหลการไหลเวียนของเลือดที่จะไปเลี้ยงปลายประสาทอะไรอย่างนี้มันอาจจะน้อยลง
อ๋อไปเลี้ยง อืมอืม
มันก็อาจจะก่อให้เกิดปลายประสาทอักเสบก็ได้
ถ้าทิ้งเอาไว้ไม่รักษา
นะคะ เอ่อมันก็จะมีอาการอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็หมดความรู้สึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อมันจะตายไหมฮะอาจารย์
เอ่อคงไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะ
เออ
แต่ว่าเพราะว่าปลายประสาทอักเสบนี่จริงๆมันก็สามารถที่จะ recover ได้นะฮะไม่ใช่ไม่ได้ถ้าเราหยุดงานพักมันแล้วก็กายภาพบำบัดให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้มันก็คืนมาได้
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ เอาแล้วคุณหมอบอกว่าจะผ่าตัด
ค่ะก่อนหน้านิดก่อนหน้านั้นนิดนะคะจะอ่าก็เลยคิดว่าก่อนที่จะผ่าตัดก็ขอทดลองอีกสักนิดนึงนะคะ
ผ่ายังไงฮะคุณหมอบอกว่าจะผ่า
คือคุณหมอจะผ่าอ่าตรงตรงมือเนี่ยค่ะทั้งสองข้าง
ตรงอ่าฮะตรงส้นมือเนี่ยนะฮะอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยบอกเดี๋ยวขอไปฝังเข็มก่อน
ขอไปฝังเข็มอ่านวดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะเพราะว่ามันจะช่วยได้ ไม่หายค่ะ
อ่าฝังเข็ม
ฝังเข็ม พอฝังเข็มมันก็ยังไม่หายอีกก็ใช้วิธีอีกลองไปแช่พาราฟีนที่โรงพยาบาลอีกนะคะ
อ่าฮะ
ไปแช่สลับกับฝังเข็ม ก็ไม่หายอีกอะค่ะ
อ่าไม่ดีขึ้นเป็นเป็นทั้งสองมือเลยฮะ
ทั้งสองมือค่ะทั้งของข้างค่ะก็สาเหตุตรงนี้ก็ดูรายการท่านอาจารย์มาพูดอะค่ะ
สองข้างเลยอ่าฮะ ครับ
ก็เลยเอ๊ะเราน่าที่จะสนใจนะมันตรงกับโรคเราพอดีวันนั้นท่านอาจารย์ออกมานะคะ
อืม
แล้วก็ดูจากรายการสุขและสวยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาผู้ที่มาร่วมแชร์ด้วยค่ะ
ครับ
อ่าก็ได้อ่า รู้สึกเธอก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของน้องตุ้ยอะค่ะ
อืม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 
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาอีกสักครั้งเท่านั้นก่อนจะผ่า
อ่าไหนๆก็ฝังเข็มแล้วไหนๆก็นวดแล้วแช่พาราฟินแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะลองดูอีกสักวิธีหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็งดยาทุกชนิดจากที่โรงพยาบาลให้มานะคะแล้วลองทดลองตัวเองก่อน
อืมอืม
เหมือนที่เขาพูดว่ามันหายจริงนะลองทดสอบตัวเองก่อนค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ก็เลย โทรไปน้องเขาก็ส่งยาสีเขียวมาให้อาจารย์คะ
อืม
ทาน อยู่ประมาณสักเจ็ดวันสามวันแรกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าหลับง่าย
ทานทานยังไงครับ
เช้าสองเย็นสองค่ะ
ปริมาณ อืม
วันละสี่เม็ดนะคะ
ครับ
จากตรงนั้นอาการจาก เริ่มรู้สึกดีขึ้นไม่ทรมาน
อืม อืม
นะคะ ก็พอวันที่สิบเนี่ยมันหายขาดไปเลย
สิบวัน
สิบวันค่ะ ทานยาวันที่เก้าที่เก้ามกราคมนี่เองค่ะ
เอออือฮะ
วันที่สิบเก้าท่านอาจารย์ท่านไปบรรยายที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
คุณตุ้ยก็โทรบอกว่าพี่พี่ไปฟังท่านอาจารย์ไปบรรยาย
อืม อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปนะ ไปยืนยันว่าเราหายจริงๆด้วยความศรัทธาว่าที่เราหายจากตรงนี้มันเพราะอะไร
อืมอืม อืม
แล้วเราจะได้บอกต่อ
หลังจากทานไปแล้วสิบวันดีขึ้นเลย
สิบวันดีขึ้นค่ะ
เริ่มรู้สึกได้เลยจับอะไรไม่เจ็บ
ค่ะปกติทุกอย่างอะค่ะ
เออ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้ของแถมมาของแถมที่เราหายอะค่ะจากที่เป็นไมเกรนด้วยก็หายไป
อ๋อตอนแรกไม่ได้กะว่าจะรักษาไมเกรน
ไม่ได้สาไมเกรนนะคะ ไมเกรนเสร็จคือแล้วก็ภูมิแพ้ซึ่งเป็นมานานค่ะ ภูมิภูมิแพ้นี่เป็นมานานแล้วว่าถ้ากำลังสอนหนังสืออยู่ค่ะผงชอล์กอาจจะเป็นเพราะผงชอล์ก
อืม อ๋อฮะอืม
ก็จะมีอาการจามตาสองข้างเนี่ยค่ะจะบวมเป่งอยู่สามวันทุกครั้ง
อ๋ออืม
จามฮัดชิวฮัดชิวอย่างนี้ค่ะสักประเดี๋ยวเนี่ยสองข้างนี้จะบวม
อืมอืมอืม
คือในกระเป๋าเนี่ยจะมียาแก้ปวด
ครับ
ยาภูมิแพ้
อ่าฮะ
นะคะ อ่าแล้วก็ยาแก้ท้องอืดไปด้วย คือเป็นคนระบบไม่ค่อยจะปกติอะค่ะ
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วพอเลยทำให้ได้ของแถมที่ดีที่สุดคือหายหมดทุกอย่างไปด้วยค่ะ
ที่ดีด้วย เอ่ออาจารย์ครับ รบกวนให้ความรู้หน่อยครับว่าจากกรณีเนี้ยที่ระบบปลายประสาทอักเสบเนี่ย บิมเข้าไปช่วย
จริงๆเดี๋ยวผมเริ่มจากอาจารย์นำภัยก่อน
อ่าฮะ
นะครับ symptom มันเกิดยังไง
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าที่เดาๆเอาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม
ทีนี้ก็เข้าใจว่าจากการที่ใช้มือทำงานเยอะเนี่ยผลที่ตามมาก็คือ มันจะมีการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อหรือปลายประสาทอะไรแถวๆเนี่ยเพราะว่าการใช้งานมากเมื่อไหร่มันก็จะก่อให้เกิดทรมา
อืมอืม ครับ
คือเอ่อเกิดการบอบช้ำ
อ่า
นะคะเพราะ
ไม่มีการติดเชื้อไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคอะไรนะฮะ
ไม่ไม่ค่ะ มีการบอบช้ำพอบอบช้ำก็คือตามมาด้วยการอักเสบ
ครับ อืม
แล้วเข้าใจว่าระดับ ที เอช ตัวที่สองจะสูง
อ๋อ
นะคะ
อือฮึ
ก็คืออาการอักเสบอาการปวดตรงนี้ไม่เหมือนกับอาการปวดของ arthritis ไม่เหมือนการปวดข้อเข่าอักเสบนะครับหรือรูมาตอยด์
ครับ ปวดข้อ อืม
มันเป็นอาการปวดที่ระบบปลายประสาทนะครับซึ่งตัวเม็ดเลือดขาวที่มันหลั่งอะไรเยอะแยะเนี่ยก็คือตัวที่มันหลั่ง ที เอช สอง นะฮะ ที เอช สอง หลั่ง interleukin หกเยอะไป
อืม
นะฮะทีนี้ กินสองแคปซูลต่อวัน
สองสองเช้าเช้าเย็น
เช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสองครับ
วันละสี่ค่ะ
แล้วโอ้วันที่สิบห้าวันที่หกวันที่สิบ
สิบ
ค่ะสิบวัน
สิบก็หายครับ
ค่ะ
โอเค ของเราสี่แคปซูลต่อวันเนี่ย ถ้าวันที่สิบห้านะวันที่สิบนี่เราไม่เคยเช็คว่ามันทำอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าวันที่สิบห้าเนี่ยหลังจากเช็คกินสี่แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
นะเราเราก็พบว่ามีการสร้าง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับมีการสร้าง Treg T regulator เพิ่มขึ้นสองเท่า ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นที่รู้กัน ว่ามันจะเป็นตัวที่ไปกด ที เอช สอง เพราะฉะนั้นกรณีว่าปลายไออาการอักเสบจากปลายประสาทมันคงจะเป็นเรื่องจากว่า ที เอช สอง มันเยอะไป interleukin หก มันเยอะไปเมื่อมีการสร้าง ที เอช หนึ่ง และ T regulator มันก็ไปกดตรงนั้นให้มันน้อยลงนะครับอันนี้คือคือลักษณะของการใช้ภูมิบำบัดเลยอะนะฮะก็เม็ดเลือดขาวไปช่วยจัดการกับเม็ดเลือดขาวเองเลย
ครับ อืม
นะครับส่วนว่าไมเกรนอะไรทั้งหลายแหล่นี่เรื่องปกติธรรมดาเรื่องเด็กๆใช่ไหม
อืม
ทุกเราเราได้ยินเยอะแยะมากไมเกรนหายอะไรหายเรื่องเด็กๆ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ฮะซึ่งทุกวันนี้ก็คือปกติดีละ
ปกติดีค่ะ
นะฮะจะใช้งานหนักก็ไม่กลับมาละ
ไม่กลัวแล้วค่ะ
เออยินดีด้วยครับ